เมืองน่าอยู่ ตรงนี้เขามาตั้งแผงกันละ เดี๋ยวเราค่อยมาเดินเนาะ ถนนคนเดินลำพูน สี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ขอเข้าวัดก่อน อ่ะ ตรงนี้เขาปิดถนนละ ไปไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ ตรงนี้ทางเข้าวัด ด้านข้าง ครับเพื่อนๆก็มาถึงแล้วนะครับ ข้างหลังผมตรงนี้วัดพระธาตุหริภุญชัย ก็ทางเข้านะครับ ตรงประตูโขงสีขาว แล้วก็จะมี สิงโตนะครับ สีแดงยืนอยู่ สองตัวเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปชมข้างในครับ วัดสวยมาก ก็เดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมาให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ เล็กน้อย ตรงนี้ประตูโขง พาลอดประตูโขง วัดสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ดครับ เก่าแก่มากอายุถ้านับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ เก้าร้อย กว่าปี เก้าร้อยสิบเจ็ด ปีได้ ตรงนี้จะมีโคมประดับนะครับ ใกล้จะถึงเทศกาลโคมแสนดวงละ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในพระวิหารครับ ครับตรงนี้ครับเขาก็จะมีป้ายเขียนไว้นะครับ เชิญร่วมแขวนโคมบูชาโคม เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนนะครับ จัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยาถึง สิบ พฤศจิกายนนะครับ ปีนี้ ก็หลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ เทศกาล แขวนโคมนะครับ ช่วงหลังออกพรรษาจนถึงช่วงเทศกาลยี่เป็ง วันนี้วันที่ สิบ นะครับ จริงๆก็จะอีก เก้า วัน แต่ก็มีคนเริ่มมา มาแขวนโคมกันแล้วนะครับ เริ่มห้อยโคมแขวนโคมกันตรงนี้ ดวงละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เห็น มีกิจกรรม เป็นความเชื่อนะครับของชาวล้านนา เป็นการถวายโคมให้กับ ให้แด่พระพุทธเจ้านะครับ ที่อยู่บนสวงสวรรค์ ก็จะทำให้ชีวิต มีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาชมตรงนี้ เราก็มาบูชาโคมตรงนี้นะครับแล้วก็มานั่งเขียนชื่อ ตรงนี้ติดโคม นะครับก็จะเขียนบูชาโคมนะครับ ก็จะมีสี น่าจะเป็นสีตามวันเกิดหรือเปล่า
อันนั้นยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม
นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดเจ้าคุณเจ้าคุณ
โคมใหญ่ๆก็มีนะครับตรงนี้
ต้องต้องต้องถามอาจารย์ดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนอีกทีเนาะ ที่เขาเปิดไฟก็จะสวยผมว่านะ พระวิหารหลวงนะครับสวยงามมากศิลปะแบบล้านนา พาเพื่อนเข้าไปดู ที่เห็นอยู่นี้เป็นหลังใหม่นะครับ เขาสร้างแทนหลังเดิมที่ถูกพายุ พัดพังไปนะครับแต่ก็สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองสี่ห้าแปดแล้วนะครับ สมัยของพระเจ้าครูบาศรีวิชัยตอนนั้นที่สร้างขึ้นใหม่ พระประธานนะครับ พระมหามุนีศรีหิริภุญชัย สวยงามมาก ไปดูตรง จุดอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านขวาตรงนู้นนะครับจะเป็นหอ เก็บพระไตรปิฎกนะครับหอไตร ด้านนี้ครับ หอธรรมนะครับตรงนี้ที่เห็น สองชั้นด้านบนเป็น ไม้นะครับด้านล่างก็จะเป็นปูน นะครับหอธรรมคือหอพระไตรปิฎก ประวัติการก่อสร้างนะครับเขาก็จะเขียนติดไว้ตรงนี้นะครับ สร้างโดยพระเมืองแก้วกษัตริย์ผู้ครองเมืองเชียงใหม่และพระราชมารดาในปีพศ สองพัน ห้าสิบสาม นะครับ นะครับมีสองชั้น พาเพื่อนชมด้านนี้นะครับ ด้านหลังของพระวิหารนะครับ พระเจดีย์องค์ใหญ่ เหลืองอลาม พระเจดีย์หริภุญชัย ก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จ พระพุทธเจ้านะครับ อยู่ที่นี่ ก็พระธาตุหริภุญชัยนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีละกานะครับ ก็ใครเกิดปีละกาก็สามารถมานมัสการได้ที่นี่ จะมีจุดให้ส่งน้ำพระธาตุด้วยนะครับ ด้านหน้าเขาก็จะมีที่ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำสงพระธาตุครับ พาเพื่อนเดินชมรอบๆ ด้านข้างก็เป็นพระวิหารนะครับ พระวิหารเก่า โอ้ ด้านในมีพระประธานองค์ใหญ่ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู ด้านหน้าก็จะเป็นเขาเขียนไว้ว่าอาคารพิพิธภัณฑ์ ห้าสิบ ปี ใหญ่มากแต่ปิดแล้วนะปิดไปละ เรามาเย็นเนาะ ห้าโมงสิบห้าละตอนนี้ ตรงนี้ก็มีระฆังนะด้านนี้ก็มีพระวิหารนะครับ พระเจ้าทันใจมีทางลาดวิวแชร์ขึ้นได้ครับตรงนี้ก็มาไหว้นมัสการได้ขอพรนะครับ จากวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ พาเพื่อนไปต่อ พระเจดีย์ ก็สวยงามครับวัดพระธาตุหริภุญชัย วัดเก่าแก่แต่ก็ยัง เอ่อเรียกว่ายังไงดี เขาดูแลดีอะครับ ที่เนี่ย สะอาดแล้วก็ สวยงามนะ ก็เป็นหนึ่ง วัดสำคัญของจังหวัดลำพูน นะครับก็เดินวนรอบเจดีย์ ครับเพื่อนๆก็ที่นี่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับถ้าได้มาเที่ยวลำพูนก็แวะมาไหว้พระนะครับขอพรกันได้วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว พาเพื่อนไปเที่ยวถนนคนเดินลำพูนกันต่อ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหลงเชียงใหม่สวัสดีครับ
เอา